ทายด้วยวิธีที่ทันสมัยที่สุดพวกก้อย และก็ทราบผลแล้ว คู่ต่อไปนี้หาผู้เข้ารอบ
สวัสดีน้องอ้อมตุงคสิริด้วยนะครับเอาละครับเกม
8ทีม ระหว่างบึงบัวคอนกรีต
ใน รอบ 16 ทีมสุดท้ายเข้า 8 ทีม
รองเท้าเบิร์ดขวัญ
คู่ที่ 3 สนาม 1
ฝั่งทิศเหนือเป็นรองเท้าเบิร์ดขวัญ
ก็จะเหลืออีกคู่เดียวนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม
ใต้เป็น บึงบัวคอนกรีต
บึงบัวคอนกรีต มีเสียงแซ่ๆอีกแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยแหละครับ
ลูกแรกไม่
ตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลข
ผ่าน
13เจ้าห่าน
เสียแต้มให้กับทางด้านของบึงบัวคอนกรีต
ปรีชา คฤหัสถ์นะครับส่วนตำแหน่งซ้ายชงตอนนี้ก็เป็นเจ้านาวิน ตำแหน่งแบ็คเนี่ยนะครับ พี่ต๋อง เสือโหย ส่วนผู้เล่นสำรองอีกหนึ่งท่านในตำแหน่งซ้ายชง เจ้าแมนนะครับอัศรินวงโยธายังนั่งสำรองอยู่ในทีมของบึงบัวเนี่ยนะฮะ พบกับ
บึงบัวคอนกรีตเซิร์ฟ
ทีม
ลงที่
รองเท้าเบิร์ดขวัญ
ไม่ขึ้น
หน้าขวาทำก็เป็นเจ้าส้ม ส่วนตำแหน่งซ้ายชงตอนนี้ก็เป็นเจ้าโนดหรือว่าเจ้ามาโนดจันยูเนี่ยนะฮะ
ลูกแรก
จันยู
นิ่งๆยกเนียนๆตีลูกนี้บ้า
เนี่ยนะครับ
ติดบล็อกแต่ว่าลอยลงในแดนตัวเอง
แต่น้องที่เล่นแบ็คผมไม่ทราบชื่อนะครับขออภัยนะฮะ
เอาขึ้นไปนั่งคิดนอนคิดในอากาศประมาณ 30 วิแล้วค่อยทำ
สวัสดีครับ กิตรานนทโคตร
ไม่จะไปคิดอะไรเยอะขนาดนั้น ตรงนี้แม่
โอ้ลูกนี้ เจ้าต๋อง เสือโหยครับเสิร์ฟออกหลังไปเยอะเลยนะฮะเป็นแต้มของ
กดไม่ลงลูกนี้
รองเท้าเบิร์ดขวัญ แต้มอยู่ที่1-3เสิร์ฟลูกนี้ออกหลัง
นี้ รองเท้าเบิร์ดขวัญเจ้าเบียร์กดไม่ลงครับ
คุณกิตราโอ้สวัสดีครับนี่ก็อดีตทีมชาติไทยเลยนะฮะกิตราพันธุรัตน์ สวัสดี CX Japan ด้วยนะครับ แต้มอยู่ที่ 4-1 จะต๋อง เสือโหย ยัดไปหน้าซ้ายโอ้โหเจ้าโนดหลบแทบไม่ทันแล้วฮะ
ขว้างดีๆนี่เอง
นี่แหละครับโอ้โห
เอาค้อน
ไม่รู้เอามือขว้างหรืออะไรขว้าง
ผมจะ XJ8 FC พีเคมาแล้วครับแหละจ้า
ไม่รู้เหมือนกันมือไม่ทัน
เรียกว่าค้อนปอน
นี่อย่างนี้มันรักกันตายเลย สวัสดีน้องสุเทพอินลุ่งด้วยนะครับ เนี่ยโอ้โห ไม่รักเจเอ็กได้ยังไง
ไม่แรง
ไม่แรงแต่ว่าวางริมเส้น ท้ายคอร์ดเกือบสามเหลี่ยม เบิร์ดขวัญ
แต้มอยู่ที่5-2ครับมาดูฮะจะต๋อง เสือโหยไปช่องไหนขวาลูกนี้
เอาลูกนี้
หายสิครับ
แต่ว่า
โอ้แต่ก็
ใส่หนักไปยกขาไม่ทันครับจังหวะยก
โอ้โหนึกภาพเลยนะครับถ้าเข้าไปรอบ8ทีมสุดท้าย
ตะกอนครับ
แบ
ลงสีตั้งประเสริฐเนี่ยนะฮะไกรสอนราชสีห์บึงบัวคอนกรีตเนี่ยนะครับ
ของบึงบัวคอนกรีตตอนนี้เริ่มอัดหนัก ทักทายก่อน
ก็เรียกว่าเขาขวัญ
แต่ละทีมฮะ
เปิด
เจ้านาวินครับชงให้เจ้าห่านดูฮะ
ยก กลางคอร์ด
โอ้โห
เตะแต่ละครั้งเสียงดังฟังชัดแล้วก็ล็อกแต้มให้
และก็ใส่ ไม่คิดหน้าคิดหลัง ใส่ไม่เหลือ
บึงบัวคอนกรีต
โอ้โหเรียกว่า
ทีมบึงบัวคอนกรีตนี่ก็จะสปอนเซอร์ใหญ่นำทีมโดยท่านนายกอบต.ตำบลบ้านนาเนี่ยแหละฮะ ขวาสุดคัดเน็ตหน่อยๆยังเปิดได้อยู่แล้วเอาไงครับเจ้าส้ม
ยังลงได้ พลิกเน็ตแล้วยังไม่ใช่จังหวะแต่ว่าจังหวะนี้
โอ้จังหวะเตะลูกนี้ออกหลังครับเจ้าส้ม
ไม่ลงมันค่อนข้างจะ
สวัสดีน้องยะครับ
เกือบกลางคอร์ดพยายามตีแก้ว่าแต่ว่าเกี่ยวไม่ลง
น้องพีเสด็จสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนามสองอาถรรพ์หรือเปล่ามีเซตสามตลอดเลยเนี่ยมันเป็นยังไง
เอา
หรือย้ายไปแข่งสนามสองมันจะได้ยาวๆ
จะ
ตีสองก็จบอ่ะ
ผู้ใหญ่โยเนี่ยก็ยังถือว่ายังมีของดี
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังครับ
ว่าจะไง ในส่วนของลูกทุ่งรวมมิตร
จังหวะการเสิร์ฟยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะฮะสำหรับทีม
เอฟรองเอ
รองเท้าเบิร์ดขวัญ
ดูอาการอาจารย์ตีพุทธศิลป์กับครูปกเกล้าแล้วยังเฝ้าอย่างนี้แสดงว่ามีเซตสามใช่ไหม
แต้มห่างแล้วครับ
ไม่ได้ลงบัลลังก์เลย
9-2
มีคู่สามแล้ว
เจ้าต๋องพยายามจะไปที่หน้าซ้ายลูกนี้ไม่ข้ามนะเป็นแต้มของรองเท้าเบิร์ดขวัญ
สายบียังอยู่คู่สอง
น้องยะบอกว่าสวัสดีครับพี่เคอากาศกำลังดี ใช่ยะแบบว่า มัน
รองเท้าเบิร์ดขวัญ
ไม่ร้อนมากอะตั้งแต่เช้ายันกลางวันจนเย็นมา
เริ่มกาใส่ กากด
ไม่ร้อนมากวันนี้
ยกมาลูกนี้
แล้ว
ยกสูงสูงอย่างนี้มีเวลาคิดมีเวลาเลือกเยอะมาก
เรียกว่า
แล้วก็ฝากไว้ที่กลางคอร์ด
ตัวทำนี่ ยกเท้าซ้าย
แต้มอยู่ที่10-3 ไปแล้วครับ
สูงเท่าหัวแล้วก็เท้าขวาก็ต้องลอยสูงขึ้นไปอีกนี่แหละครับดู
หนีไปห่างแล้วฮะ อากาศมันร้อนครับ จะรีบเช็คบินไวๆ
ขึ้นของตัวทำ
ไม่รอนะฮะล้นมาแบบนี้เจ้าห่านจันจังหวะเดียวเรียบร้อยครับ
โอ้โห หล่นมาก็
อ้าว
โดดย้อนสอน
เขาเรียกว่า ไทยข้ามไปมาเลเจอลูกมาเลโต้กลับเลย
นายกตำบลบึงบัวอ๋อขออภัยครับ โอ้โทษที
เดี๋ยวต้องวัวจับ
นายกตำบลบึงบัวเนาะเพราะว่าแต่
สันมาเล
สั่นแบ็คเข้าไปเลย
ก่อนมัน
สันแบ็กมาเลกลับเลย
โอ้ขออภัยนึกว่าขึ้นกับ
ข้ามแดนโดยไม่ได้ขออนุญาต
ข้ามแดนไม่ได้
นึกว่าขึ้นกับบ้านนา
ข้ามแดนโดยไม่ได้ขออนุญาตเลยโดนทำโทษ
โดนทำโทษเจ้าเบียร์ลูกนี้หยอดเอาหยอดดีแต่ว่าเกี่ยว
คุณนมเปรี้ยวกล่องสีส้ม
จังหวะสองไม่ขึ้น
โอ้ต้องขออภัยในข้อมูลนะครับผมผิดพลาดนิดนึง
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มมีความมั่นใจแล้ว
สุด เขาเรียกว่าสุดปลายเท้าเหยียดแล้วก็กลายเป็นเกี่ยวลูกหนี
ทีม บึงบัวนะครับ
รองเท้าเบิร์ดขวัญ
ก็สปอนเซอร์ใหญ่นำทีมโดยนายกตำบลบึงบัวนะครับตำบลบึงบัว
อบตขวัญรถส่งเข้าประกวด มาเจอกับ นายกสถิต
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าต๋อง
เป็นลูกพี่หรือลูกน้อง
เสือโหย
ถ้าลูกน้องเข้าแล้วหัวเราะตาย ลูกพี่ไม่รู้จะไปไว้ไหน ดูครับขวัญรถว่ายังไง
สวัสดีครับอาจารย์ต่อ
ว่าเจ้าเปียจะกล้าใส่หรือไม่เอาใส่มาเตลุ้น
เอาละยังเกี่ยวได้อยู่โอ้โหแล้วเตะแก้ไข
ใส่มาโต้กลับโอ้โ
โอ้โ
ท้าย
ห
หจากลูกแก้กลายเป็นลูกดีไปได้
คอร์ดไปนะครับเนี่ยนะครับเจ้าห่านนะฮะ
ลูกดีไปได้ติดเข่า
ปรีชาคฤหัสถ์
ต้อง
โอ้โห
วิ่งย้อนประมาณ3-9เพื่อไปตีประคองแก้ไขสถานการณ์แล้วก็กลายเป็นลูกดีไป
ยัง จะต่อยังไม่ได้ทำแบบให้ดูเลยนะเดี๋ยว
แต่ของ
ถ้าไง
ลูกดีพ่อเป็นยังไงไม่รู้
กลับจาก ถ่ายตะกร้อก่อนเนาะเดี๋ยวไปทำแบบส่งให้
ไปเปิด ลงมาแล้วก็หมุนลูกนี้แม่
ค่อนข้างจะขมแล้วก็ต่ำ
ตามไปนะครับ
ออฟเตะคู่ท้ายเหรอ เอาละครับใครที่รอชมออฟลพบุรีนะฮะเดี๋ยวลงในคู่ที่4ครับ
แต้มสูสี สูสี
ดีใสนะครับ
สูสี
แต่ว่าปิดเครื่องหนีไปเลยก็ได้ครับ
ติดเน็ต
<laughs> เจ้าออฟลพบุรีเดี๋ยวลงคู่ที่4นะครับ เอาเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนครับ
เพื่อให้มา อัดแล้วแต่ว่าติด ใต้ขอบนิดเดียว ถ้าขอบบนแล้วก็มีสิทธิ์พลิกเพราะว่าระดับ
ก็อีกแต้มเดียวแล้วนะฮะจะปิดเซต
ความแรง
ปิดแมตช์ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเสิร์ฟออกแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผลการแข่งขันเป็นทีม
ดี แม่ เข้าครับลูกออกมาเป็นนั้นว่าเซตแรกนะครับก็
บึงบัวคอนกรีตนะครับก
บึงบัวคอนกรีต
็ เอาชนะทีม
ก็เป็นฝ่ายชนะรองเท้าเบิร์ดขวัญไปด้วย
รองเท้าเบิร์ดก่อนไปได้ก่อนในเซตแรก
เซต
แหล่งข่าว
15-6 นะครับ
สวัสดีครับ
ถือว่าสวยงามแล้วครับ
เสียพลออโตเพน
บึงบัวคอนกรีตในแหล่งข่าวแจ้งล่าสุดบอกผู้เล่น
น้องพงศ์สุโขทัย เดี๋ยวนะฮะเปลี่ยนแดนแล้วก็พักเซตสักครู่
ยกแผงจากสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย
พอช่วงเปลี่ยนแดนพักเสร็จก็นักกีฬาก็จะไปหลบอยู่ในร่มก่อนนะฮะแต่ผมถือว่า
แหล่งข่าวแต่ไม่ยืนยัน
ช่วงมีนาเมษาอากาศประมาณนี้ถือว่าไม่ร้อนนะครับ
อันนี้เป็นจากแหล่งข่าว
ใช่
จริงๆยังนึกว่าโอ้โหน่าจะร้อนน่าดูเลยนะฮะ
ซึ่งอาจจะใช่ก็ใช่ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ใช่
แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะครึ้มๆไม่ร้อนมาก
ตกลงไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ก็ เป็นบุญของนักกีฬาไปนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้มาสร้างความมัน ในเกมการแข่งขันลูกพลาสติก
ลุงพจน์ ครับลุงพจน์คอมเมนต์มาว่า
ก่อนเรียกลูกหวายแต่ตอนนี้กลายเป็นลูกพลาสติกเพราะมาเล
FC ออฟนครสวรรค์ <laughs> ไม่ใช่ออฟนครสวรรค์นะฮะ
ไม่สู้หวาย ก็เลยหันมาใช้ลูกพลาสติกในการแข่งขันแทน
ออฟคนทุกที่แล้วครับตอนนี้
สนามบีนะครับอรชร 2024 กับผู้ช่วยเอกเอกผู้ช่วยกล้วยเตรียมตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวลงคู่สี่ต่อจากคู่นี้นะครับจะเป็น เจ้าออฟลพบุรีเจ้าตาลเจ้ากล่องดำ
เช่นเดียวกันกับ
พบกับทีม เดี๋ยวผม
สนาม
ทีมอะไรไม่ทราบครับผมอ่านชื่อไม่ออกมันไกลนะครับบอร์ดมันไกล
เอนะครับลูกหวายกับวุ่นวาสีพิษณุโลก
ก็เตรียมตัวได้นะครับคู่
เดี๋ยวรอชมนะครับสวัสดีน้องเปิ้ล
ต่อไปทั้งสองสนาม เปิดได้ ล้นออกหลังแต่ว่าก็ยังชกได้ บึงบัวคอนกรีตรองได้แล้วใส่
โอ้โหลูกนี้ความแรง
มัน
คุณมินบอกว่าบึงบัว
ยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่ลมมัน
แต่
คอนกรีตเก่งจริง
แรง
เขา
พัด
ก
ค่อนข้างหักเลยไม่เต็มก็จริงแต่ว่า
็ต้องยอมรับนะครับว่าบึงบัวคอนกรีตก็ชื่อชั้นเกรดดีกรีก็ระดับโน่นแล้วฮะ
ลูกโคตรฝัง
สะบัดเน็ต
ระดับลีก เจ้านาวินครับดูฮะการเปิดการชงให้เจ้าห่านเรียบร้อยครับ
เปิดลูกแรก ยก เข้ากลางคอร์ด ตีไม่หนักแต่ว่ารู้แล้วว่าลูกนี้
เตะยัดบล็อก
เน้นให้ทัชลง
ล็อกแต้มให้ทีมบึงบัวคอนกรีต
ตีใต้เหลี่ยมบล็อก
แต้มอยู่ที่2-0ครับเจ้าต๋อง เสือโหย เข้าช่องขวาเนี่ยแหละครับเจ้าส้มเปิดไม่ได้แล้วฮะ
พยายามเปิดให้เขาแต่ว่าเปิดไม่ขึ้น
ถ้าเป็นนักมวยก็เรียกว่าเก่งหมัดไม่เก่งเข่า เขาไม่ขึ้น
แต้มอยู่ที่0-3ตามอยู่นะครับ
โอ้โหลูกนี้เจ้าเบียร์
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามโอ้โหแบบนี้ก็แจกแต้มให้บึงบัวแล้วฮะ
กด ติดเน็ต
บึงบัวไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เสิร์ฟล็อกแต้มกับรออีกฝั่งเสิร์ฟไม่ข้ามฮะแต้มไหลแล้วครับ 4-0ขวาสุดลูกนี้ยังได้อยู่
4-0
เปิด
ชงไปหน้าตะข่ายเจ้าส้ม
ตีประคองแต่ว่าประคองไม่ข้าม
อุ้ยลูกนี้
เตะไม่ข้ามนะฮะ
ติดขอบเน็ต
ว่ายกลูกต่ำ
เป็นแต้มของบึงบัวคอนกรีตโอ้โหห่างแล้วครับ5-0ไปแล้วฮะตอนนี้ เอาละครับแต้มแรกจะมาตอนไหนฮะรองเท้าเบิร์ดขวัญ ช่องซ้ายนาวินยังเปิดได้ชงได้อยู่ครับเจ้าห่านเตะ
ยกลง
โอ้โห
ฉีกหน้าขวาหน้าซ้ายลูกนี้สวยงามครับ
ฝังไปอีกแล้ว
ฟัง ดังปั๊บ
โอ้จังหวะการเทคการ
เสียแชร์บอกอยากเจอเหลือเกินมึงบอกคอนกรีตเนี่ย
เตะบิดออกหน้าซ้ายหน้าขวานี่แม่นมากนะฮะสำหรับเจ้าห่าน
จะวิ่งเก็บซะให้
ปรีชาคฤหัสถ์
จะไล่เก็บตะกร้อให้รอบสนาม
อยากเจอ
เจ้าต๋องมาที่หน้าซ้ายเจ้าโนดยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าส้มต้องแก้ไขข้ามไปนาวินงัดขึ้นมาแล้วชงให้เจ้าห่าน
ลูกนี้แก้ตีประคองสันแบ็คข้ามไปเป็นจังหวะ บุกของทางนั้นบึงบอกคอนกรีต
ทัดบล็อกออกไป
โอ้โหเขียว
โอ้
แล้วก็ตีอัดบล็อกกระดอนไกล
เนี่ยนะฮะ อย่างที่พี่น้องทางบ้านคอมเมนต์มาว่าคนละเวทครับ
ลูกนี้ก็เรียกว่าตั้งแต่จังหวะแรกรับโดยหลังเท้าขึ้นมาแล้วก็ชง
น้องวิชิตบอกว่ากล่อง
รู้ทั้งรู้ว่ามีบล็อกแต่ว่าตั้งการยัดบล็อกให้กระดอน
อ๋อกล่องดำกับสตาร์เจอลูกหวายครับมาจากโรงเรียนกีฬาเพชรบูรณ์ลูกหวายลูกหวาย
เอาแล้วครับเริ่มเข้าแล้ว
ลูกนี้
ลูกหวายหรือว่า
นานนานมาทีแต่มาแล้วก็มีคะแนน
ไอ้วายโย
เบิร์ดขวัญ
ไม่ใช่คนละทีมเนาะ เดี๋ยวนะถ้าวายโยนั่นมาจากเพชรบูรณ์เหมือนกันเจ้าเจมเจ้าต๋องยังไม่ลงนะฮะ เจ้าเจมเจ้าต๋องต้องโนนสนามสอง
สนามบีก็ น่าจะมี
สวัสดีน้องคิมครับสวัสดีน้องเบล
หลายฝั่ง
ลูกนี้ กะวางสามเหลี่ยมท้ายคอร์ด
ทีมลูกหวายเดี๋ยวดูนะฮะว่าจะเป็นใครบ้างสำหรับทีมลูกหวาย
ผู้ใหญ่โยเอ้ย ให้ทีมอื่นเขาเล่นกันบ้างเด้อทั้งสองทีมนะ
ยังไม่จบไง 3-2 ไง
ร วมมิตร โอ้
แก้ไขลูกนี้แก้แล้วแก้ไม่ได้
โอ้จังหวะนี้พยายามจะแก้ไขแต่ว่าไม่ข้ามครับ
เสียแต้มให้เบิร์ดขวัญ ไอ้พวกอยู่ข้างหลังจะแซวนักกีฬา แซวทำลายสมาธิเขา
ต๋องเสือโหย
ลูกนี้ผ่านคอน
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยฮะลูกนี้
เสียเหรียญ
ไม่ต้องได้รับกันแล้วครับไม่ต้องได้เปิดกันแล้วฮะ
วันนี้จะลืม ยุคนะ
เสิร์ฟแบบนี้
เสียเหรียญสมมาตรบอกต้องการพบตัวด่วน
แต้มตอนนี้อยู่ที่3-8ตามอยู่นะครับรองเท้าเบิร์ดขวัญ
หิวเบียร์มาด้วย
เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปครับ
ไม่ค่อยเข้า
เป็นแต้มของ บึงบัว แต้มอยู่ที่9-3มาดูฮะต๋อง เสือโหย ไปทางไหน โอ้โห
อุ้ย
ไม่ไปทางไหนแล้วครับ
นี่ติด
ไปตรงเน็ตมาราธอนนะฮะ
ไป
<laughs> ไม่ข้าม
แถบเน็ต
เป็นแต้มของรองเท้าเบิร์ดขวัญครับ
แต้มของเบิร์ดขวัญ
แต้มขยับมานิดนึง4-9
ไปอยู่ที่4-9
ช่องซ้ายดูครับโอ้โหการเปิดการชง
ลูกแรกนิ่งๆยกเข้ากลางคอร์ต
นิ่งมาก แต่จังหวะทำลูกนี้ไม่ข้ามครับเจ้าห่าน
เล่น หนักการแตะหยอดตรงหน้านี้แต่ว่าน้ำหนักขาดไปนิดเดียว
ปรีชาคฤหัสถ์
บึงบัวคอนกรีต
ก็ตั้งแต่ในรอบแรกมายังไม่ได้ลงเลยนะครับสำหรับ
งานคุณภาพก็สั่งได้บึงบัวคอนกรีต
เจ้าแมนอัศรินวงศ์โยธาอดีตทีมชาติไทยนะฮะ สำรองอยู่ในทีมบึงบัวคอนกรีตนะครับ
มาเปิดลูกแรกพอได้ยกแก้ไขหวานเจี๊ยบลดไปก็โดนทำโทษสวัสดีครับ
นะฮะล้นไปก็ตีหัวเบาๆครับ เอาแต้มพอครับเจ้าห่านบอกอย่างนั้นนะฮะบอกขอแต้มพอแล้วฮะ เบาหน่อยก็ได้ครับต๋อง
โดนทำโทษไม่หนักนะครับแต่ว่า
<laughs> พี่ล่าบอกเบาหน่อยก็ได้จริงๆเนาะพี่ล่าเขาเรียกอะไรนะ
พอน้อง การประเภทหมด
ขอให้น้องๆเล่นบ้างก็ได้เนาะ
เปิด ลูกแรกยกเข้ากลาง
เอาละครับแตะหยอดครับเนี่ยแหละฮะเอาแค่ขอแค่แต้มครับ
ติดบล็อกมาก็ไป ออกบล็อกหยอดลง
เจ้าห่าน ก็คงจะ ไม่ต้องแบบ เอาเต็มๆนะครับก็คงจะเบาๆฝีไม้ลายมือให้น้องๆนิดนึง
วัดเรา ทางเราเปลี่ยนไปทีนี้ ดูบึงบัวคอนกรีตมันเล่นแล้วง่าย นอกแฉะ
แต่เนี่ยคนนี้ไม่เบาครับเจ้าต๋องโอ้โหกดเต็มข้อครับ
ง่ายไหม เล่นง่ายไหม น่าส่งแชร์ให้เราสักสามลูกเลย
ข้ามมาก็ลำบากแล้วฮะนี่ยังทัดเน็ตอีกครับ โอ้โหโหดจริงๆนะฮะเจ้าต๋อง เสือโหยโอ้โห เสิร์ฟไม่ให้เปิดกันเลยครับ
อุ้ย
รองเท้าเบิร์ดพลิกเน็ตไปแต่โดนเกี่ยวแล้วชงมานิ่งๆแบบนี้เรียบร้อยครับ
เอายังล็อกได้อีกอ่ะ หยอดแล้วโอ้
โอ้โหเตะทัดบล็อกออกไปครับเจ้าห่าน
my god ยังแก้ได้
แต้มอยู่ที่13-5ห่างแล้วฮะเหนือชั้นเลยนะครับ เนี่ยแหละครับโอ้โหไม่ปานีแล้วฮะต๋อง เสือโหย แต่ว่าลูกนี้ออกหลังไปนิดนึงครับ
วางสามเหลี่ยมแต่ว่าเผื่อน้ำหนักเผื่อทางมากไปหน่อยออกหลัง
แต้มอยู่ที่6-13รองเท้าเบิร์ดยังตามห่างอยู่นะฮะเอาละครับจังหวะนี้นานๆทีจะเห็นลูกเสิร์ฟทำงานนะครับ
เอา รองเท้าเบิร์ดขวัญก็มีเอสเช่นเดียวกัน
13-7 ต๋องโหดจริงๆโอ้โห
คุณเอ็ดได้ผมก็เอ็ดได้
จะรีบไปไหนครับ จะ T๋ong เสือโหย
บัวคอนกรีต
เสิร์ฟหายเสิร์ฟหายเลยนะฮะ ขึ้นแท่นแล้วครับสำหรับทีมบึงบัวคอนกรีต โอ้ช่องซ้ายดูฮะเจ้านาวิน
รองเปิดได้ ยกลูกนี้น่าจะล้น
ออนหนีบล็อกมา แล้วก็เป็นแต้มปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยครับผลการแข่งขันเป็นทีมบึงบัวคอนกรีต อ๋อ ยังไม่ได้แต้มนะครับขออภัยกรรมการบอกว่าเป็นแต้มของทีมรองเท้าเบิร์ดขวัญ อีกแต้มหนึ่งฮะ14-8
สนามบีตอนนี้ทราบผลแล้วนะครับเป็นลูกทุ่งรวมมิตร
นะฮะลูกนี้ลงครับปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยผลการแข่งขันเป็นทีมบึงบัวคอนกรีตก็เอาชนะทีมรองเท้าเบิร์ดขวัญไปด้วยสกอร์ 2-0 เซต
เข้ารอบ 8ทีม 15-8 ครับในเซตที่ 2ผลปรากฏว่าบึงบัว